เต่าผู้ไม่ยอมแพ้ การละครั้งหนึ่งมีเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า น้องตั้งใจ อาศัยอยู่ในสวนเล็กๆ ริมหนองน้ำ น้องตั้งใจเป็นเต่าที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดาเพื่อนๆ ทำให้เขามักจะเดินช้ากว่าใคร และปีนป่ายได้ลำบากกว่าเพื่อน วันหนึ่ง เพื่อนๆ ชวนน้องตั้งใจไป หาผลไม้อร่อยๆ ที่ต้นไม้ใหญ่บนเนินเขา เพื่อนๆบอกว่า น้องตั้งใจ เธอตัวเล็กและเดินช้า อยู่ที่นี่เถอะ เดี๋ยวพวกเราจะเอามาฝากนะ แต่น้องตั้งใจไม่ยอมแพ้ เขาตอบว่า ขอบคุณนะ แต่ฉันอยากไปด้วยตัวเอง ถึงจะช้าหน่อย แต่ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ น้องตั้งใจเริ่มออกเดินทาง เขาค่อยๆ เดินทีละก้าว ปีนขึ้นที่สูงทีละนิด แม้จะเหนื่อย แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด บางครั้งก็ลื่นล้ม แต่ก็ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง ระหว่างทาง น้องตั้งใจได้พบกับผึ้งน้อยที่ปีกบาดเจ็บ เขาหยุดช่วยเหลือ แบ่งน้ำให้ผึ้งดื่ม และคอยเป็นเพื่อนจนผึ้งรู้สึกดีขึ้น เมื่อเดินทางต่อผึ้งน้อยก็บินนำทางให้น้องตั้งใจ พาไปตามเส้นทางที่ง่ายกว่า จน ในที่สุด น้องตั้งใจก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับเพื่อนๆพอดี เพื่อนๆ ต่างแปลกใจและชื่นชมในความพยายามของน้องตั้งใจ พวกเขาเรียนรู้ว่า แม้จะช้า แต่ถ้าไม่ยอมแพ้ ตั้งใจจริง ก็สามารถทำสำเร็จได้ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครดูถูกน้องตั้งใจอีกเลย และทุกครั้งที่มีการผจญภัยเพื่อนๆ ก็จะชวนน้องตั้งใจไปด้วยเสมอ เพราะพวกเขารู้ว่า น้องตั้งใจอาจจะเดินช้า แต่เขามีความมุ่งมั่นและน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและการไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะช้าแค่ไหน ถ้าเราตั้งใจจริงและพยายาม เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และบางครั้ง การช่วยเหลือผู้อื่นระหว่างทางก็อาจนำมาซึ่งมิตรภาพและความช่วยเหลือที่ไม่คาดคิด กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ